สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เลขโค้งสุดท้ายนะคะ เขาเล่นตัวละแสนนะคะ ทั้งครอบครัวนะคะ แอดมินก็เอามาฝากแฟน FC ทางช่องเช่นเดิมนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะให้ 61 นะคะ ก็เข้า 61 ตรงๆนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถย้อนคลิปไปดูได้นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ เขาเล่นทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตัวละแสนนะคะ มีทั้งหมดนะคะ เลข 3 ตัวนะคะ มี 2 ชุดนะคะ มี 2 7 3 1 9 5 อันนี้เล่นพันคูณพันนะคะสำหรับเลข 3 ตัวนะคะพันคูณพันนะคะ เลข 2 ตัวนะคะ เล่นตัวละแสนนะคะ บนล่างนะคะ ตัวละแสนบนล่างนะคะสำหรับเลข 2 ตัวนะคะ ก็มี 2 7 2 3 7 3 9 1 1 5 9 5 นะคะ สำหรับเลข 91 นะคะ แอดมินก็อยากให้แฟน FC นะคะ หรือเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาดูนะคะ ก็ซื้อ 61 ด้วยนะคะ 61 แล้วก็ 65 ด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวกันก็ได้นะคะ กันพลาดนะคะ เพราะว่า ตัวเลขเลข 6 กับเลข 9 นะคะ ตัวเดียวกันนะคะ กลัวมันจะตีลังคานะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ อันนี้เขาซื้อตัวละแสนนะคะ บนล่างนะคะสำหรับ 2 ตัวนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขที่แม่เขานะคะ ชอบส่วนตัวนะคะ อันนี้เล่นตัวละหมื่นนะคะ อันนี้ชอบส่วนตัวเล่นตัวละหมื่นนะคะ อันนี้แม่เขาชอบคนเดียวนะคะ ก็มี341 41 31 01 02 03 50 53 78 นะคะ ก็ให้เล่นบนล่างนะคะ สำหรับ2ตัวนะคะ ให้เล่นบนล่างนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ตอนแรกนะคะแอดมินก็ ว่าจะไม่เอาเลขแม่นะคะ แม่ที่ชอบส่วนตัวมาลงนะคะ แต่ก็กลัวมันเข้านะคะ ก็เลยเอามาลงให้นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ทางช่องก็เป็นแค่สื่อกลางนะคะ เอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ก็ไม่ว่ากันนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้ดูก็ได้นะคะ ว่างวดนี้ที่เขาเล่นตัวละแสนจะเข้าหรือเปล่านะคะ ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ถ้าชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเอพารวยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องเอพารวยเนาะ สำหรับตัวเลขนะคะอาจจะเยอะหน่อยนะคะ ที่แม่เขาชอบนะคะ อาจจะเยอะกว่า เลขที่เขาซื้อตัวละแสนนะคะ ก็ยังว่านะคะเขาถูกทุกงวดนะคะ แล้วก็ เขามีทุนเยอะนะคะ ครอบครัวนี้บอกเลยนะคะว่าไม่ได้ทำงานนะคะแอดมินเอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ